สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรองเท้านะครับ คุณผู้ชม รองเท้าที่ทาง TikTok ให้เรามานะครับ จะเป็นรองเท้าบูทนะครับ รองเท้าบูทสำหรับเอาไว้ใส่ลุยน้ำนะคุณผู้ชมนี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ ใส่ลุยน้ำครับ เรื่องราคาก็ไปเช็คใน TikTok ได้ครับเรื่องราคานะครับมาดูเลยครับ เราใส่ยังไงครับ ใส่แบบนี้ครับ ไว้ลุยน้ำเขาสูงเท่าไหร่นะคุณผู้ชมดูครับ โอ้โห สุดยอดงานนี้ นี่ครับ ใส่ลุยน้ำแบบนี้ครับคุณผู้ชม โอเคเลยครับนี่ครับ ใส่ลุยน้ำคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ